วันนี้วัน จันทร์ที่สองมิถุนายนครับผม มาถึงอำเภอเมือง จังหวัดสงขลาครับนี่คือทะเลสงขลาครับ เขาบอกว่าตรงนี้คือแหลมสมิหลานะครับผมกำลังจะเดินไปที่ นางเงือกครับที่เป็นจุด แลนด์มาร์ค ของที่นี่เลย นี่ครับเห็นไหมฮะ ทะเลสงขลานี่อยู่นู้นนะครับตรงนู้นเราสามารถวิ่ง ทางนู้นได้เลยนะครับวิ่งไปทางนู้น นี่เกาะหนูเกาะแมวครับเนี่ยเกาะหนูเกาะแมว มาดูนางเงือกที่ มีคนมาถ่ายเซลฟี่กันเยอะ ประวัติเขาบอกไงฮะ บอกว่านางเงือกสร้างรูปปั้นนางเงือกสร้างปี สองพันห้าร้อยเก้า ครับ ในปี สองพันห้าร้อยเก้า นี่ครับเป็นจุดแลนด์มาร์ค
มีฉี่ลบล้างถึงทำลาบุญเดี๋ยวที่มีว่ามันทำอะไร
โอ้โหแล้วก็หาดยาวไปถึงนู่นเลยครับ ไกลมากผมคิดว่า จากตรงนู้นน่ะนะครับที่เห็นนั่นน่ะ เราวิ่งรอบๆเนี่ย นี่ก็เป็นโรงแรมที่มาสอน ให้กับกระทรวง ไอ ซี ที ครับศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน และจากทางนู้นทะเลอีกฝั่งหนึ่งก็วิ่ง ไปสักกิโลสองกิโลนะครับ ไกลมาก อ่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเซลฟี่บ้างนะครับ กับนางเงือก